โอเคครับ ก็ในคลิปก่อนหน้านี้ก็มีพูดถึง Plugin ตัวที่จัดการเรื่องของ CSS นะครับ ผมก็จะลองแนะนำตัว Plugin นี้นะครับ ชื่อว่าตัว SiteOrigin CSS นะครับตัวนี้นะผมกด install now ตัวนี้ก็มีคนใช้งานเยอะระดับหนึ่ง แต่ว่าข้อเสียคือ untest with your version แสดงว่าไม่ได้อัปเดตมานานระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจอันหนึ่งเก็บไว้เราเซตตัว manual CSS ของเราได้นะกด activate นะครับ หลักการของมันนะครับก็คือวิธีการใช้งานเนี่ยติดตั้งเสร็จปั๊บเนี่ยตัวนี้มันจะมาโผล่ในส่วนที่เป็นตัว appearance ตัวนี้เราก็เลือกเป็น custom CSS พอเราเลือกเข้าไปเนี่ยตอนนี้เรายังไม่มีการระบุ CSS อะไรขึ้นมาเลยนะครับ เราสามารถกด preview ตัวนี้ที่เป็น Visual Mode นะครับ พอเราเห็นตรงนี้ปั๊บเนี่ยคือเราสามารถจัดการแก้ไขเพิ่มเติมได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมแนะนำว่าถ้ามันจัดการที่ตัวธีมได้ให้ไปจัดการตรงนั้น อันนี้คือกรณีที่เป็นเคสเฉพาะอย่างตัวอย่างเมื่อกี้นะ ที่เราเคยเจอว่าไอ้รูปไอคอนเนี้ยมันไม่ได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมยังไม่มั่นใจว่าจะแก้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดู ผมลองเปลี่ยนตัว text color เป็นสีแดง ว่ามันได้อย่างกรณีนี้คือแก้ได้นะครับ เนี่ยเราสามารถพอแก้ได้ปั๊บเนี่ยมันรู้ว่าเราคลิกอยู่ที่ element ตรงไหนที่คลาสไหนอยู่ พอเราโอเคปั๊บเรากดถูกตรงนี้ มันจะดึงมาว่า อ๋อ ตัวที่เป็นไอคอนนะที่เป็น class ast icon dot icon search นะครับ ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยน color เป็นสีนี้พอเราเรียบร้อยเราก็กด save CSS แค่นี้เองนะครับ เวลาเรา preview ไปปั๊บเนี่ย เวลาเราเปิดหน้าเว็บขึ้นมาตัวนี้ก็จะเป็นไปตามที่เรากำหนดแล้ว อย่างเคสเมื่อกี้เรากำหนดที่ตัวธีมเนี่ย เรากำหนดแล้วมันไม่เปลี่ยนเราก็มาใช้ custom CSS แบบนี้ก็ได้ หรือกรณีถ้าเรามีความรู้เรื่อง CSS จริง ๆ นะครับ เราสามารถใช้ตัว inspect ของตัว Chrome เนี่ยในการที่จะจิ้มนะครับ เนี่ยพอจิ้มปั๊บเรารู้แล้ว อ๋อ มันอยู่ที่ไหนอย่างไรนะ อยู่ที่ไอคอน อยู่ที่คลาสไหนแบบไหน เราสามารถเอาตัวชื่อคลาสตรงนี้นะครับ Copy แล้วก็ไปเติม CSS ได้นะ อันนี้คือตัวอย่างนะครับในการใช้งาน คลิปนี้ก็สั้นๆ เท่านี้ครับผม